งาน Impact X เชลล์ชวนชิมครั้งที่ สาม เชลล์ชวนชิม สัญลักษณ์แห่งความอร่อยที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานสำหรับงานนี้นะฮะบอกเลยว่าร้านที่ร่วมรายการเนี่ยมีมากกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ร้านเลยทีเดียวนะครับ แต่ละร้านเนี่ยก็จะมีแต่ร้านดังๆ ที่บางเจ้าเนี่ยไม่ได้ขายอยู่ในกรุงเทพนะครับต้องออกต่างจังหวัดถึงจะได้ชิมนะครับแต่ที่นี่เนี่ยเขารวบรวมยกมาไว้ที่เมืองทองธานีคุณภาพเนี่ยจัดเต็มทุกร้าน เส้นหมี่ไก่ฉีกเนี่ยผมไม่เคยลองนะฮะหมี่ไก่ฉีกเอมเบอรี่นะฮะได้ลองครั้งแรกเนี่ยก็ติดใจเลย เส้นนุ่มรสชาติแน่นอร่อยสมคำร่ำลือจริงๆ สมแล้วฮะที่มีแต่คนต่อคิวรอทานกันนะครับ เล็กหงโภชนา จิตสดชื่นกะเพราไก่ละเอียดคั่วไก่ไอเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับรีลาและความกวนของพี่แกเนี่ยยังคงแพรวๆเหมือนเดิม ไก่ย่างจิรพันธ์เฮงหอยทอดชาวเรและอีกหลาย ๆ ร้านนะครับที่อยู่ในงานบอกเลยว่าอร่อยเด็ดทุกเจ้าครับเพราะที่นี่งานนี้นะครับเขาคัดสรรแต่ร้านดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ริมลองรสชาติความอร่อยกันสำหรับงานนี้นะครับงานมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง หก เมษายนนะครับ สองห้าหกแปด ตั้งแต่เวลา สาม โมงถึงเที่ยงคืนเลยนะครับณร้านหน้า Impact Arena เมืองทองธานี งานนี้เนี่ยเตรียมเสิร์ฟแบบจัดเต็มมากกว่า หนึ่งร้อย เมนูตลอด สิบ วัน การันตีความอร่อยโดยเชลล์ชวนชิม ยังไงก็ใครว่างก็อย่าลืมแวะไปลองกันนะครับ